ผมซื้อกล่องที่มีการโฆษณาว่าสามารถช่วยประหยัดค่าไฟได้ สั่งซื้อมาจาก lazada ครับ เดี๋ยวจะทดสอบดูว่ามันสามารถช่วยประหยัดค่าไฟได้จริงหรือเปล่า ถ้ามันช่วยประหยัดค่าไฟได้เนี่ยกำลังไฟฟ้าต้องลดลงนะครับ เพราะว่ามิเตอร์ไฟฟ้าที่หน้าบ้านเราเนี่ย มันทำหน้าที่ วัดกำลังไฟฟ้าเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมง ถ้ามันสามารถช่วยประหยัดค่าไฟได้เนี่ยกำลังไฟฟ้าต้องลดลง ตอนนี้ผมเสียบตู้เย็นอยู่นะครับ ตู้เย็นเครื่องนี้ มีกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 89 วัตต์ กินกระแสอยู่ที่ประมาณ 400 มิลลิแอมป์ ค่า power factor อยู่ที่ 0.96 เดี๋ยวผมจะเสียบ อุปกรณ์ที่มีการโฆษณาว่าช่วยประหยัดค่าไฟ ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม กำลังไฟฟ้า คงที่นะครับ กระแสก็คงที่ด้วย ค่า power factor ก็คงที่ด้วย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ ใช้กับตู้เย็นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ แต่กล่องทำสวยมากนะเนี่ย แต่สรุปแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวทดสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นดูบ้างครับ อันนี้ผมเสียบพัดลมอยู่นะครับ เปิดพัดลมเป็น speed 2เลย กำลังไฟฟ้าของพัดลมอยู่ที่ประมาณ 42 วัตต์ กินกระแสอยู่ที่ประมาณ 180 มิลลิแอมป์ค่า power factor อยู่ที่ 0.99 อันนี้ speed 2นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบกล่อง ที่มีการโฆษณาว่าช่วยประหยัดค่าไฟได้ กำลังไฟฟ้าเนี่ยถือว่าคงที่นะครับ แต่ค่า power factor เนี่ย ลดลงแต่กระแสสูงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ช่วยประหยัดค่าไฟนะ เพราะว่ากำลังไฟฟ้าคงที่ แต่มันสร้างปัญหาให้ระบบไฟฟ้าภายในบ้านเราก็คือมันกินกระแสสูงขึ้น เพราะว่าค่า power factor เนี่ยมันลดลงเห็นไหมครับ นอกจากไม่ช่วยประหยัดค่าไฟแล้ว ยังทำให้กระแสไฟฟ้าในระบบไฟฟ้าภายในบ้านเราเนี่ยสูงขึ้นด้วยเห็นไหมครับ มาทดสอบกระติกน้ำร้อนกันบ้างครับ ผมเสียบกระติกน้ำร้อนแล้วนะครับ กระติกน้ำร้อนมีกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 655 วัตต์ ค่า power factor 0.99 กินกระแสอยู่ที่ประมาณ 2.86 แอมป์ เดี๋ยวผมจะเสียบ กล่องที่มีการโฆษณาว่าช่วยประหยัดค่าไฟ ดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ กำลังไฟฟ้าก็ยังเท่าๆเดิม กำลังไฟฟ้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงตามความร้อนของกระติกน้ำร้อนด้วย ดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวผมลองถอดปลั๊กของ กล่องที่อ้างว่าช่วยประหยัดค่าไฟ เสียบเข้าไปใหม่ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นไหมครับ เสียบเข้าไปมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ กำลังไฟฟ้าก็ เท่าเดิม กระแสก็เท่าเดิม ค่า power factor ก็เท่าเดิมด้วย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเนี่ย